โป๊ยเซียน เทพเจ้าแห่งโชคลาภตามคติจีนโบราณ ภาคผนวก เทพเจ้า เจ็ดตนในประเทศญี่ปุ่น ตอน บิชมอน หรือท้าวเวสสุวรรณ เจ้าผู้พิทักษ์รักษาพระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนา บิชมอนเป็นเจ้าที่ตั้งชื่อใหม่เช่นเดียวกัน เจ้าแม่เบนเทนเดิมอยู่ที่อินเดีย มีนามว่าไวซวนหรือโพศพหรือเวสุวรรณ ท้าวกุเวน ก็เรียกตามรูปของญี่ปุ่น การแต่งกายแบบนักรบคือสวมหมวกฮอมเม สวมเกราะ มีมือถือขวาน ผู้ที่เห็นรูปจึงมักเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเจ้าแห่งสงคราม การที่แต่งกายคล้ายนักรบก็เพราะเจ้าบิชามอนมีหน้าที่ปก เอ่อ เรียกว่าป้องกัน พิทักษ์ และก็รักษาพระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนา เป็นหนึ่งในสี่ของเทพแห่งสวรรค์นะครับ เจ้าบิชามอนนั้นเปรียบเสมือนตำรวจ คือมีหน้าที่พิทักษ์รักษาและป้องกัน ไม่มีหน้าที่ทำลาย ฉะนั้นชาวญี่ปุ่นจึงนับถือยกย่องเจ้าบิชามอนมาก เพราะเชื่อในคุณความดีที่ทำหน้าที่ปกป้องพระพุทธเจ้าให้พ้นจากการย่ำยีของพูดผีปีศาจ เจ้าบิชามอนจึงเป็นตัวแทนของคุณความดี ความสงบสุข เป็นเจ้าแห่งเกียรติยศที่ป้องกันความชั่วร้าย นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่นำโชคมาให้อีกด้วย บางทีเจ้าบิชามอนก็ได้รับความนับถือว่าเป็นเจ้าแห่งสุขภาพด้วย เชื่อกันว่าเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย จากการกระทำย่ำยีของผีร้ายแล้ว เจ้าบิชามอนจะช่วยขับไล่ได้ เจ้าบิชามอนเป็นเจ้าอุปถัมภ์ของแพทย์ หมอ สอนศาสนา ทหาร และพระ เจ้าบิชามอนเป็นตัวแทนของคุณงามความดี ความสงบสุข และเกียรติยศครับ เดี๋ยวฝากบทข้อความต่อไปนะผม คิดว่าเอ่อเป็นอันนี้ก็คือเป็นเทพเจ้าในในเจ็ดตนของประเทศญี่ปุ่นที่ว่านับถือกันนะผมก็ใช้วิริยะญาณในการรับฟังแล้วก็คิดว่าเป็นนิทานนะครับผมประมาณนี้ก็หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใด กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ